สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 ตุลาคมนะครับเป็นวันศุกร์นะครับแน่นอนในสุดนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คงจะจำกันได้นะครับวันนั้นเป็นวันที่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับเดินทางมาที่กระทรวงมหาดไทยนะครับเพื่อที่จะทวงถามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินตอบแทนพิเศษหรือผมขออนุญาตที่จะเรียกว่าเงินโบนัสกันแล้วกันนะครับเพราะว่าคนท้องถิ่นเองก็เรียกว่าเงินโบนัสเช่นเดียวกันนะครับ วันเวลาผ่านมา 2 สัปดาห์แล้วนะครับก็คงจะจำได้นะครับวันนั้นคุณประชาประสบดีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งกำกับดูแลกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้บอกกับชาวท้องถิ่นในวันนั้นนะครับว่าขอเวลา 2 สัปดาห์นะครับในการที่จะไป ดูระเบียบตัวนี้นะครับว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขหรือไม่มีถ้อยความหรือถ้อยคำใดบ้างที่ออกไปแล้วจะเป็นปัญหาย้อนกลับมาถึงตัวรัฐมนตรีนะครับนี่นะวันนี้คือวันที่ครบรอบ 2 สัปดาห์นะครับที่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นได้เดินทางมาทวงถามระเบียบฉบับนี้นะครับเนื่องจากว่าขณะนี้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นจำนวนไม่น้อยนะครับมีความห่วงกังวลนะครับเนื่องจากว่าทางสตง.บอกว่าเป็นการจ่ายเงินโบนัสไปโดยที่ไม่มีระเบียบรองรับนะครับต้องให้กระทรวงมหาดไทยออกระเบียบนะครับแต่ว่าวันเวลาผ่านมา 2 ปีระเบียบฉบับนี้ก็ยังไม่ออกมานะครับเวลานี้ กระทรวงมหาดไทยเองก็ส่งหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและก็ส่งไปถึงท้องถิ่นทั้งหลายนะครับว่าให้เรียกเงินที่เคยจ่ายมาตั้งแต่ปี 2547 นี้ คืนมายังส่วนกลางนะครับก็คือคืนมายังกองคลังนะครับผมจะสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับว่า ระเบียบเรื่องนี้ไปถึงไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณประชาประสบดีต้องมีคำตอบให้กับท้องถิ่นนะครับ ผมจะสอบถามจากปลัดศักดิพงษ์ธรรมอาชวกุลนะครับซึ่งเป็นประธานสมาพันธ์ปลัดเทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับปลัดศักดิพงษ์ครับ
สวัสดีครับคุณเฉลียวครับ
ท่านปลัดได้สอบถามไปยังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณประชาประสบดีแล้วหรือยังครับว่าร่างระเบียบโบนัสของข้าราชการส่วนท้องถิ่นตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไรแล้วครับ
ณวันนี้นะครับในการที่ประสานนะครับกับผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับร่างระเบียบเรื่องโบนัสของเรานะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ที่กรมส่งเสริมอยู่เลยนะครับเพราะว่า ทาง เจ้าหน้าที่นะครับที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับทาง
ครับ
จะทำ wording ในเรื่องการขยายความนะครับ
ครับ
ของระเบียบนี้ว่าให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยก็จะต้องรับรองสิทธินะครับคนที่เคยเบิก จ่ายเรื่องโบนัสไปแล้วเนี่ยตามประกาศของคณะกรรมการกลางนะครับหรือตามหนังสือสั่งการว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า ประเด็นที่3ก็คือว่าที่ทำไปทุกอย่างมันถือว่าชอบแล้วด้วยนะครับเขาจะขยายความตรงนี้นะครับณวันนี้เองนะครับ
อืมครับ อืม
ที่ผมตรวจสอบล่าสุดเนี่ยหนังสือยังอยู่ที่ฝ่ายกฎหมายของกรมส่งเสริมนะครับท่านอธิบดียังให้มาแก้ไขในรายละเอียดอยู่นะครับยังไม่ได้ส่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตามที่รับปากเราไว้เลยครับ
อืม ดูเหมือนว่าถ้าฟังตามที่ท่านปลัดว่าเนี่ย ระเบียบฉบับนี้เหมือนกับว่ายังเดินไปไม่ถึงไหนเลยเพราะว่าท่านรัฐมนตรีรับปากว่า2 สัปดาห์จะส่งไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับณวันนี้ก็คือยังไม่มีความคืบหน้าแต่ผมคาดการณ์ว่านะครับ
ครับ
ตามที่ได้คุยกันนี่ก็คิดว่าอย่าง ประมาณบ่าย 3วันนี้นะครับอาจจะมีการหารือกันแล้วก็อาจจะส่งในวันจันทร์นะครับหรือว่าตอนวันนี้ตอนเย็นก็ได้นะครับ
อืม อืมครับ
ส่งไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกานะครับเพราะว่าเป็นวันที่ครบรอบ2 สัปดาห์ที่รัฐมนตรีรับปากพวกเรานะครับ
ซึ่งขั้นตอนจริงๆเนี่ยหนึ่งสมมุติว่ามีการแก้ไขถ้อยความบางถ้อยความเพื่อที่จะให้รัฐมนตรีคลายข้อกังวลเนี่ยนะฮะ โดยขั้นตอนและพอถึง ผ่านจากฝ่ายกฎหมายของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ส่งไปให้อธิบดีเซ็นและก็ส่งไปให้รัฐมนตรีเซ็นแล้วก็ถึงจะส่งไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาอีกทีหนึ่งขั้นตอนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คือขั้นตอนมันเนี่ยนะครับทางกระทรวงมหาดไทยนี่ได้แจ้งมาที่กรมส่งเสริมเรียบร้อยแล้วล่ะว่า
อืม
สามารถที่จะหารือไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาโดยตรงได้เลยไม่ต้องมา
อืม
สอบถามที่ทางกระทรวงมหาดไทยหรือทางรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมครับ
แต่แนวทางปฏิบัติเราแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมีการแก้ไข wording ให้มันพอใจกันทุกฝ่ายนะครับทั้งรัฐมนตรีด้วยทั้ง
อืม
ปลัดกระทรวงด้วยนะครับผมเข้าใจว่าในผู้ปฏิบัติอย่างท่านอธิบดีเนี่ยท่านก็คงจะถือว่าเป็นเหมือนกับไปขอความเห็นประกอบนิดหนึ่งนะครับแต่การส่งนั้นก็คงจะเป็นการหน้าที่ของกรมส่งเสริมที่จะต้องดำเนินการอยู่แล้วฮะคงไม่ต้องให้ทางรัฐมนตรีเป็นการส่งไปหารือที่คณะกรรมการกฤษฎีกาแต่อย่างใดนะครับ
ครับ อืม อืมครับก็คือกรมส่งเสริมเนี่ยส่งไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาได้เลยไม่ต้องผ่านไปที่รัฐมนตรีอีก
ครับผมเพราะมีหนังสือย้ำมาแล้วนะครับว่าให้ส่งตรงได้เลยแต่แนวทางปฏิบัติแล้วก็ยังว่านะเราเป็นข้าราชการเนี่ย
อืม
ก็ต้องขอความเห็นจากผู้บังคับบัญชาบ้างนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เองก็ไม่ใช่ในเรื่องของเป็นหลักการทางธุรการอะไรเพียงแต่ว่าในเหมือนกับว่าทำงานร่วมกันนะครับ
อืม
มากกว่า
อืมครับก็เข้าใจว่าวันนี้คือวันนี้เนี่ยคือครบรอบ2 สัปดาห์ที่ทางรัฐมนตรีรับปากไว้แล้วก็เป็นวันที่
ถูกต้อง
ข้าราชการส่วนท้องถิ่นเองวันนั้นเนี่ยมาพบกับรัฐมนตรีแล้วก็ได้คุยกันนะฮะ
ครับ
อืมครับ
ครับถูกต้องครับแล้วเราก็คิดว่าวันนี้นะถ้าส่งได้ก็จะดีฮะถ้าไม่ได้จริงก็ต้องเป็นวันจันทร์นะครับท่านครับ
ครับ อืมครับอ๋อถ้าวันนี้ยังขั้นตอนมันยังไม่เรียบร้อยดีหรือว่าถ้อยความบางถ้อยความที่ยังแก้ไขกันไม่เสร็จเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นวันจันทร์
ครับ ครับก็คิดว่าวันจันทร์น่าจะส่งได้นะครับเพราะว่ามันจะมีกระบวนการในคณะกรรมการกฤษฎีกา
อืม ครับ
อีกช่วงหนึ่งซึ่งในคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราส่งในวันจันทร์ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
โดยปกติแล้วนี่ประมาณ1อาทิตย์ก็คือวันจันทร์ถัดไปนะครับจะได้มีการประชุมนะครับซึ่งก็ในขั้นตอนตรงนี้นะครับถ้าสมมุตินะครับว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเขารับเรื่องนะครับ
อืม อืมครับ
มาพิจารณาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ1เดือนนะครับน่าจะแล้วเสร็จนะครับในกรณีที่คณะกรรมการเขารับนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่คณะกรรมการเขาไม่รับเรื่องเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมาพิจารณากันใหม่นะครับ
อ๋อ ครับ อืม อืมอันนี้ต้องส่งไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะไหนนะฮะ
อ๋อคณะเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับแต่คณะเดิมที่เขาทำอยู่เขาก็มีอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องภายในของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่เขาจะแบ่งให้
อืมครับ อ่าฮะ ครับ อืม
อาจจะให้ทางคณะชุดเดิมพิจารณาอีกทีหรือไม่
ครับ
แต่ในข้อกังวลที่หารือไปเนี่ยนะครับ
อืม
ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันชัดเจนในทั้งเรื่องของคำตอบนะครับที่คณะกรรมการกฤษฎีกาเขาได้ให้ความเห็นมาแต่แรกแล้วนะครับว่าถ้าจะออกระเบียบนี้ถ้าจะย้อนหลังนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องว่าไปหารือใหม่หรือไม่นะครับหรือ
อืม ครับ
กรณีความจำเป็นนี่เขาก็มอบให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะต้องพิจารณาเอาเองนะครับ
อืม
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าที่ส่งไปเนี่ยนะครับก็เพื่ออยากจะให้ ตามความประสงค์ของผู้ใหญ่นะครับเพื่อท่านจะได้สบายใจก็เลยทำกันไปนะครับตามแนวทางที่ต้องการนะครับ
อืมอืม อืมซึ่งจริงๆก็เคยมีระเบียบลักษณะที่ใกล้เคียงกันนี้เนี่ยเคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วเทียบเคียงกันได้โดยซ้ำไป
ครับผมก็มีในกรณีที่เงินบำรุงสมาคมสันนิบาตนะครับที่เราเคยย้ำเสมอว่านะครับ
อืม ครับ
ในกรณีตรงนั้นนะครับซึ่งได้มหาดไทยเนี่ยสมัยท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์นะครับและท่านสุชาติหาญสวัสดิ์นะครับ
อืม ครับ อืม
เป็นรัฐมนตรีช่วยดูแลท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ออกระเบียบมาฉบับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ
อืม
คุ้มครองย้อนหลังนะครับที่เทศบาลได้อุดหนุนเงินให้กับสมาคมมาตั้งแต่ปี 2503 เป็นต้นมานะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งในช่วงนั้นนะครับคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยเขาตอบมาครั้งแรกเขาบอกว่า ให้กระทรวงมหาดไทยไปออกระเบียบนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอกระทรวงมหาดไทยมาออกระเบียบก็เลยมาพิจารณาว่า
อืมครับ
น่าจะมีการย้อนหลังเพราะว่าจะไม่ทำให้คนที่ได้จ่ายไปแล้วเนี่ยมีความผิดหรือต้องเรียกเงินคืนนะครับ
อืมครับ
ทีนี้หลังจากออกระเบียบเป็นลักษณะนี้ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็มีข้อข้องใจ
อืมครับ
ว่าเอ้ยออกย้อนหลังไม่ได้นะหลังจากนั้นแล้วก็ได้หารือคณะกรรมการกฤษฎีกาครั้งที่สองในเรื่องเดียวกันนี่นะครับ
อืมครับ
คณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้แจ้งมาบอกว่าจะออกย้อนหลังก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่กระทรวงมหาดไทยนะครับ
อืมครับ
นั่นเป็นการหารือสองรอบดังนั้นในเรื่องของเรื่องโบนัสเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับคณะกรรมการกฤษฎีกาก็เลยได้บอกมาเลยบอกว่า
อืม
ให้มหาดไทยไปออกเป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยเสีย
อืม
จะออกย้อนหลังหรือไม่ก็แล้วแต่ตามความจำเป็นสามารถดำเนินการได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็คือแทบจะไม่จำเป็นต้องกลับไปถามใหม่อีกครั้งนะครับ
ครับ อืม ครับ อืมอืมครับอ้าวเดี๋ยววันจันทร์มีความคืบหน้าอย่างไรผมจะสอบถามเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ
ครับผม
ครับครับครับเอาละครับขอบคุณครับท่านปลัดฮะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับผมครับท่านปลัดศักดิพงษ์ธรรมอาชวกุลนะครับเป็นประธานสมาพันธ์ปลัดเทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็ขับเคลื่อนร่วมกันกับสมาพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็องค์กรท้องถิ่นอื่นนะครับก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็ทวงถามเรื่องระเบียบฉบับนี้กันมาพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้าจนถึงวันนี้นะครับ อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่าวันจันทร์นี้วันอาทิตย์นี้นะครับวันที่ 13 ตุลาคมนะครับจะมีการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นจำนวนมากทั่วประเทศไทยนะครับมีการกระจายกันไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็เป็นการเลือกตั้งเช่นเป็นการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ 2,000 กว่าแห่งนะครับวันอาทิตย์นี้จะมีการเลือกตั้งนะครับ แต่ว่าผมจะไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรีก่อนก็แล้วกันนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับ ได้เกิดปัญหาขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีชาวบ้านตำบล ดอนชะเอมนะครับในเขตอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีประมาณสัก100คนนะครับได้รวมตัวกันเดินทางมาร้องเรียนบอกว่ามีคนแปลกหน้าประมาณทัก30ถึง 20-30 คนนะครับ ขับรถไปเพ่นพ่านอยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่บ้านตำบลดอนชะเอมนะครับซึ่งในวันอาทิตย์นี้จะมีการเลือกตั้ง ผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้นำท้องถิ่นก็คือจะมีการเลือกตั้งนายกอบตนะครับเลือกตั้งนายก อบตและก็สมาชิกด้วยนะครับนี่นะฮะก็มีคนแปลกหน้าซึ่งเป็นคนจากต่างถิ่นนะครับเข้าไปป้วนเปี้ยนอยู่นะครับขับรถวนไปวนมานะครับแล้วก็พยายามที่แจกเงินกับชาวบ้านนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยกันอยู่ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่พอชาวบ้านขอ ดูเอกสารดูบัตรประจำตัวนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้ ชาวบ้านดูเอกสารที่ยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับแล้วชาวบ้านก็ยืนยันว่าคนเหล่านี้ไม่น่าจะเป็นคนในพื้นที่เป็นคนนอกพื้นที่เข้ามา สร้างปัญหาอะไรกับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นหรือเปล่านะครับเป็นการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับและก็สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลดอนชะเอมนะครับมีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง2คนนะครับคนแรกก็คือคุณสายชนทองสุขนะครับอีกคนนึงก็คือคุณยศมาไพศาลศิลป์นะครับนะฮะมีการลงสมัครรับเลือกตั้งกัน2คนนะฮะ แล้วก็กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะจ่ายเงินให้กับชาวบ้านด้วยนะครับตอนแรกก็คือจ่ายเงินให้คนละ 1,000 บาทนะครับชาวบ้านก็ไม่ยอมรับเงินก้อนนี้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับแล้วก็อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะฮะ แล้วรอบหลังก็พยายามที่จะจ่ายเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับจ่ายเป็น 2,000 นะครับชาวบ้านก็ยังไม่ยอมรับเหมือนกันนะครับนี่นะฮะก็เลยเดินทางมาร้องเรียนกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานนี้นะครับนี่นะฮะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่ง ดูแลพื้นที่อยู่ก็คือที่โรงพักที่ท่ามะกานะครับ ก็แค่เพียงแต่มารับเรื่องนะฮะมารับเรื่องกับชาวบ้านว่าชาวบ้านมาร้องทุกข์มีเรื่องร้องเรียนนะครับไม่ได้มีการสอบสวนไม่ได้มีการเรียกผู้ที่ถูกกล่าวหา จ่ายเงินให้กับชาวบ้านในสถานการณ์ที่มีการเลือกตั้งอยู่นี่นะครับมารับทราบข้อกล่าวหาหรือไต่สวนหรือแม้กระทั่งการอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับก็ไม่ได้เรียกมาสอบสวนนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับเรื่องนี้ ทางพันตำรวจเอกวิเชียรแช่มช้างนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับอยู่ที่สภ.ท่ามะกา ก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้ให้ชัดเจนกับทีมข่าวของเราที่พยายามที่จะสอบถามนะครับนี่นะครับก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์ที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นนะครับก็คือเลือกตั้งที่ ตำบลดอนชะเอมอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่นะฮะมีคนนอกพื้นที่เข้าไปและอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะฮะ เอาละครับนี่คือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นนะครับกกต.จะต้องเข้าไปจัดการดูแลและแก้ไขปัญหานะครับ